ชิคุรายามิ เขาเป็นผู้นำในนามของจักรวรรดิบาดันและเป็นน้องชายของไทชิจินโกคุขององค์กรช็อกเกอร์อีกด้วย ตัวของไทชิคุรายามินั้น เขาเป็นคนที่ทำทุกอย่างเพื่อให้ได้สิ่งที่เขาต้องการ แถมเขายังเป็นคนที่ออกคำสั่งให้ยิงเครื่องบินของเรียว หรือ Kamen Rider ซีคอร์สซึ่งจากเหตุการณ์นั้นทำให้พี่สาวของเรียวเสียชีวิต และตัวเรียวก็ได้ถูกจับไปดัดแปลงเป็นซีคอร์สซึ่งเหตุการณ์ต่อจากนี้ก็จะเป็นเหมือนกับซีรีส์ก่อนๆ คือเรียวนั้นหลุดจากการล้างสมองขององค์กรบาดันและได้เข้าต่อสู้กับองค์กรบาดันเพื่อล้างแค้นให้พี่สาว ในตอนสุดท้าย ไทชิคุรายามิถูกทำลายโดยซีคอร์สคิกของ Kamen Rider ซีคอร์สในนิตยสารของ Kamen Rider ซีคอร์สตัวของไทชิคุรายามิเขาได้กลายเป็น Southern Ghost ซึ่งเป็นสัตว์ประหลาดที่มีลักษณะคล้ายหอยทาก ในรูปแบบนี้เขาสามารถใช้แม่เหล็กไฟฟ้า และกรงเล็บที่มือซ้ายของเขาได้ เช่นเดียวกับเปลือกหอยทากที่ติดอาวุธเป็นปืนใหญ่ที่สามารถทำลายอาคารได้เลย